We come with expectation. We're waiting here for you. Waiting here for you.
วันที่ สิบเอ็ด ความหวังเมื่อหมดเรี่ยวแรง อิสยาห์ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด โอ ยาโคบเอ๋ย ทำไมท่านจึงกล่าวว่า อิสราเอลเอ๋ย ทำไมท่านจึงพูดว่า ทางของข้าพเจ้าถูกปิดไว้จากพระยาเวห์ และความยุติธรรมที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้น ก็ผ่านพระเจ้าของข้าพเจ้าไป ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือ ท่านเคยได้ยินไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิตย์ เป็นผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าใจของพระองค์ก็เหลือจะหยั่งรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย
ในเวลาแห่งการรอคอย คงจะมีบางครั้งที่คุณเริ่มคิดว่า เรดาร์ของพระเจ้าได้มองข้ามคุณไปเสียแล้ว ในความสับสนวุ่นวายที่คุณกำลังเผชิญ คุณเริ่มคิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในสายตาของพระเจ้าอีกต่อไป หรือที่แย่ไปกว่านั้น พระองค์ลืมคุณไปแล้ว และคุณไม่พบอะไรนอกจากความเงียบเท่านั้น แต่พระเจ้าไม่ได้ลืมคุณ หรือลืมพระสัญญาที่มอบให้กับคุณ พระองค์ทรงอยู่กับคุณแม้ในที่มืดมิดนั้น หากคุณรู้สึกว่าไม่สามารถจะก้าวต่อไปได้อีกแม้แต่ก้าวเดียว หรือหากคุณสะดุดและล้มลง พระองค์จะทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกมาหาคุณ จงเหยียดมือออกหาพระองค์และรู้เถิดว่า พระเจ้าไม่เคยละพระหัตถ์ของพระองค์ไปจากคุณเลย เมื่อคุณล้มลง จงหวังในพระเจ้า แล้วลุกขึ้นยืนบนพระสัญญาของพระองค์ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณจะได้รับกำลังใหม่ เป็นกำลังจากพระเจ้า เพื่อให้คุณมีแรงสู้ต่อไปได้อีกครั้งหนึ่ง
ควรด้วยกันนะครับ มาเถิดมาร่วมสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงมั่นคงในพระสัญญาเพื่อเรา และทรงส่งพระคริสต์เสด็จลงมาจากสวรรค์ เพื่อล้างบาปชั่วติดตัวเรามาเนิ่นนาน ทรงกำจัดอสรพิษร้าย เสรีภาพเจิดจ้าเกิดปัญญาฆ่าความตาย หมดสงสัยในศรัทธาไม่เหือดหาย เชื่อในพระองค์ไม่คร้ามหวั่นอันตราย เมื่อพระองค์จะกลับมาตามสัญญา พระสิริบนบัลลังก์แห่งกษัตริย์จำรัสจ้า ข้าพระองค์จะเปรมปรีรอชมพระพักตร์นั้น พ้นบาปซาบซึ้งพระคุณชั่วชีวัน ไฮริสเฮล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบถึงหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า
ขอร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดา โปรดนำข้าพระองค์ให้พ้นจากไฟและน้ำเชี่ยวกราก พระองค์ทรงมอบพระคริสต์ผู้บริสุทธิ์ เพื่อแลกกับชีวิตของข้าพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์จะไม่ทรงประทานสิ่งสารพัดให้ข้าพระองค์โดยทางพระคริสต์หรือ ข้าพระองค์ยึดพระองค์ไว้ และรอคอยอย่างมีความหวัง อย่าให้ข้าพระองค์จมลง แต่ขอทรงยึดข้าพระองค์ไว้ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
Waiting here for you with our hands lifted high in praise.